สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำกาแฟ Espresso จากเครื่อง Staresso SP-300 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาแล้วที่เป็นขาสีดำๆนะครับ ไอ้รุ่นเก่าที่ยังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยจะเป็นกระบอกใส่น้ำเป็นพลาสติก แต่รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่อัปเกรดแล้วจะเป็นกระบอกใส่น้ำสแตนเลสนะครับ ดูได้จากด้านใน ซึ่งด้านในจะมี ขีดบอกปริมาณว่าใส่น้ำประมาณกี่ ml นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยจะทำการ บดกาแฟก่อนนะครับ ซึ่งกาแฟที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นกาแฟ คั่วกลางนะครับผม ก็จะเป็นกาแฟ โคลอมเบียนะครับคั่วกลาง เดี๋ยวจะมาเริ่ม บดกาแฟก่อน ซึ่งผมใส่กาแฟไปใน เครื่องบดมือหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง เครื่องบดมือหมุนเนี่ยที่ใช้ก็จะเป็นรุ่น Timemore C2 นะครับ ตัว Timemore C2 เนี่ย ถ้าบด Espresso เนี่ย จะใช้อยู่ประมาณ 8 คลิกครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มบดกาแฟก่อนนะครับ ถ้าใช้ตัว Timemore C2 เนี่ย จะบดนานหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นเฟืองที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ คงจะแพ้ไอ้พวก คีนูหรือว่า คอมมานเดเต้นะครับ พวกนั้นจะบด Espresso เร็วกว่า แต่ถ้าเป็น ดริปไอ้พวกนี้จะใช้ประมาณ 18 คลิก 19 คลิก ก็จะบดไวหน่อยประมาณ 30 วิ ซึ่งถ้าบด Espresso เนี่ย 8 คลิกเนี่ยจะใช้ประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีครึ่งครับ แล้วแต่ว่าจะบดไวแค่ไหน
A few moments later.
โอเคครับ หมดแล้ว เดี๋ยวจะเอากาแฟที่บดแล้วเอามาใส่ในแก้วก่อน นะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเทผงกาแฟที่บดแล้วลงในแก้วก่อน เพื่อง่ายต่อการใส่กาแฟในบาสเกตของตัว SP300 นะครับ โอเค นี่ครับหน้าตาของผงกาแฟที่บดจากเครื่อง Timemore C2 จำนวน 8 คลิกนะครับผม ใส่เข้าไปเลย เคาะสักนิดนึง กับเศษกาแฟที่เหลือ โอเค ทีนี้ก็ แกะตัวนี้ขึ้นมา สกัด Espresso ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่ผงกาแฟนะครับ จะเป็นบาสเกตขนาด 51 มิลลิเมตรนะครับผม ก็ใส่กาแฟเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกด ไม่ต้องแทมกาแฟแน่นมากนะครับ ก็กดพอประมาณนะครับ กาแฟที่ใช้อยู่คั่วเข้มคั่วกลางประมาณ 18 กรัมนะครับ 18 ถึง 20 กรัมประมาณนั้น แล้วแต่ว่าจะเป็นกาแฟประเภทไหนคั่ว กลางหรือคั่วเข้มนะครับ ก็ใส่หมดแล้วก็กดให้มัน เสมอกันนะครับ ไม่ต้องแทมให้แน่นมากครับ เอาพอประมาณ เพราะเดี๋ยวว่าถ้ากดแน่นมากมันจะกดไม่ออกนะครับ โอเค ผมกดแล้วก็ใส่ลงไปในตัว วาล์วแรงดันนะครับ เอาขันตัว body เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่น้ำร้อนก่อนนะครับ ประมาณ 120 ml นะครับผม สักครู่นะครับ โอเคครับ ได้น้ำร้อนมาแล้วนะครับ ก็ปิดฝาเข้าไปเลยนะครับ ปิดเข้าไปแน่นๆเลยครับ ทีนี้ก็เอา แก้วหรือว่าช็อตที่รองช็อต Espresso นะครับ จะกด <laughs> ประมาณ 2 ช็อตหรือว่าประมาณ 60 ml นะครับ เกินได้ครับไม่เป็นไร เอาที่เราชอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกดกันเลยนะครับผม กดช่วงแรกเนี่ยมันจะไม่มีแรงดันก่อนนะครับผม จะไม่มี แรงต้าน มันจะกดได้ง่ายหน่อย แต่พอกดไปสักพักมันจะมีแรงต้าน มันจะเริ่มหนืดขึ้น มันเริ่มแข็งขึ้นนะครับ เหมือนอย่างตอนนี้นะครับ โอเค กาแฟก็เริ่มออกมาแล้ว อันนี้ผมกดกาแฟแน่นไปหน่อยนะครับ มันก็เลยออกมาช้าหน่อย มันก็เลยหยดมาเทีละนิดทีละนิด จริงๆกาแฟคั่วกลางไม่ควรที่จะกด แน่นขนาดนี้นะครับ ดูครีมาที่ออกมาจากเครื่อง Staresso SP300 นะครับ มันก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแก้วที่ไม่มีบอกปริมาตรนะครับ และก็ไม่มีตาชั่งด้วย ก็จะกะเอานะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเอาไปทำเมนูอะไรก็แล้วแต่ชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่เย็น หรือว่าจะเป็นกาแฟเมนูใส่นม คาปูชิโน่หรือลาเต้ก็ได้ครับผมแล้วแต่ชอบ ก็จะ จบทำการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ